มันเล็กจนขนาดนั้นเลย
อุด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 ก่อนอุดก่อนอุดก่อน
ขุดเหล็กก่อน
อุดก่อนอุดก่อน
จบละปะหมดแล้วเหล็ก
อ่ะ
อ่ะทอดกู
จบจบ
เห็น
อยู่ข้างล่าง
ไปต่อไหมไม่ต้องอุดตรงนี้หรอกปล่อยมัน
โอ้ยนี่ไงน้ำพุก่อน
อุดไปได้อีกไกลเลยเหรอ
เออ
EP นี้เราลงถ้ำกันเยอะจังเลย
80%ลงถ้ำเฮ้ย redstone
Redstone เกิดอ่ะมันยังไงก็มีแล้วเว้ยรอบนี้ตอนนี้
เออ
เดี๋ยวมันเป็นทางวนนี่หว่า
ฮะ
ทางวน
ข้ามแบบนี้หายากนะเว้ย
ลงต่อไหมไปต่อไหมลงไปต่อไหมอ๋อเจอต้นตอของน้ำแล้วแม่งอะอยู่ไหนเนี่ย เอ็งอยู่ตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยวไปแป๊บนึง
เรื่องอะไรวะโอ้ยไอ้เบ๋แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งเดินไปไหนนะเฮ้ยเหล็กตรงนี้ก็เหล็กนี่หว่าเพ็ชร
นี่ตรงนี้ทองนี่เนี่ย เดี๋ยวข้าจะตัดนะ
ตรงข้ามีเหล็ก
เอ็งคิดยังไงถ้าข้าจะตัดไอ้ช็อตที่เราลงถ้
อะไร อะไร โอเคทองตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยว อย่างนี้ก็มีเพชรดิไม่กูหวังแต่เพชรอะตอนเนี้ย
ำแป๊บนึงผมก็ มันก็ไม่มีคนดูอะครับ
ครับ ใครมาดูคลิปนี้วันพรุ่งนี้จะมีไลฟ์ต่อนะ
ครับ เราจะไม่ท้อครับ เพราะว่าผู้ติดตามเรา300กว่าแล้ว
มุ่งสู่500 sub ลงล่างต่อปะเพชร
ได้
มาดิ
ลงเราลงไปเลยไหม เรากล้าลงเลยไหมอุ้ยเพ็ชร
ฮะเพ็ชรตรงไหนเพ็ชรตรงไหนเฉียดกูซอมบี้ลุงไม่อุ้ยฆ่าซอมบี้ก่อนช่วยฆ่าซอมบี้ก่อนได้ไหม
เอ๊ะ
จบ stream
เย้
ซอมบี้โคตรเยอะเลยเฉียดเฉียดพี่พาย
ชิดชิดไม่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 อยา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 
ไม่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 มีวันไม่มีวันที่ฉันจะตาย
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela.